สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wolf Woof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Resident Evil Operation Raccoon City อีกแล้วนะครับ สำหรับใน part นี้นะครับ จะเป็นด่านสุดท้ายของของแคมเปญ ยู เอส เอส นะครับ ซึ่งในด่านนี้ภารกิจของเราก็คือการตามล่าลีออน เคนเนดีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเชอร์รี่เบอร์กิน แล้วก็รวมถึงแคลร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ลีออนตกเป็นเป้าหมายของพวกอัมเบร่าอย่างอย่างแท้จริงแล้ว ภารกิจครั้งนี้ก็คือเราต้องตามล่าลีออนนะครับ ที่ตอนนี้น่าจะไปสมทบกับพวกกองกำลังของทหารสหรัฐอยู่ ซึ่งหลังจากจบด่านนี้ผมก็จะเล่นแคมเปญของ Spec Ops ต่อเลยนะครับ เอาละงั้นดูซิว่าจะผ่านยังไง ดูนี่ เอาละตัวนี้ผมเลือกตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นเอ่อเวกเตอร์แล้วกัน เหมาะสุดละ แล้วก็เออเอาเป็นอันนี้ เอาเป็นเอ่อลูโป้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เอาเป็นเอ่อเบอร์ท่า อืม เอาละ แล้วก็อาวุธ เป็นอะไรดี เอาเป็น hammer ดีไหม หรือว่าราเวเจอร์ดี เลือกไม่ถูกเลยเว้ย Mob Special เหรอ อ่ะ ลองอันนี้ดูแล้วกัน ไหนๆซื้อมาละ พร้อมแล้วก็โอเค งั้นก็ไปกันเลย
Command has accommodated your request to locate priority target Leon S. Kennedy. Stand by. Delta Team, we've just intercepted a distress call from that police officer, Leon Kennedy. He's with two other survivors, Claire Redfield and Doctor Birkin's own daughter, Sherry. We've zeroed in on their location in Lonsdale Yard. Military forces are already en route to their position. Apparently, Sherry was infected with the G-virus and was given an antigen. The vaccine was lost along with the lab, but the antigen is still inside of her. Neutralize Leon and Claire and deliver Sherry to Umbrella. This is your last chance.
Objective confirmed. Wolfpack is on the move. Over.
Can we trust them? We need a backup plan.
ส่วนตัวแล้วไม่ได้ชอบเลยนะ แผนนี้ แล้วก็ไม่ได้ไว้ใจพวก Umbrella ด้วย พอดูๆแล้ว Umbrella นี้ถ้ามันเล่นตุกติกได้นะมันเล่นชัวร์ มันทิ้งเราให้ตายแถมจะคิดจะใช้ hunter ฆ่าเราอีก เป็นผมนะผมก็ไม่เชื่อพวกมันนะ มาละ โอ้แรงเว้ย ใช้ได้ปืนนี้ ยิงเร็ว อะไรวะ Prison Rifle โอเค ค่อยก่อน ออกมาอีกแล้ว มา เชือดคอ นี่เนี่ยเชือดคอ อืม ใช้ปืนทอมมี่ โอ้ เอาแล้วไง โอ้ย ปากจริง โอ้ ปืนนี้เหมาะกับสายศาสตร์ล้วนๆเลย นี่ อืม ฮึบ อืม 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 มา เอาซะหัวแบะเลย ไหนวะ โอเค มียาตรงนี้ ต้องการพอดี โอ้โห ต่อหน้าต่อตา อืม เออ กระบอกนี้ก็ยิงดีเหมือนกัน ทอมมี่กัน อืม ทะลึ่งนะมึง แต่ยิงไกลๆไม่ค่อยได้ เฮ้ย เอาแล้ว เรียบร้อย ตาย มาทางนี้ ระเบิดมีสองลูก ตรงนี้ เรียบร้อยตาย รู้สึกว่าจะมีตัวนั้นอะ โอเค เราหายตัวเข้าไปดีกว่า มันจะได้ยิงเราไม่ถูก ระเบิด อะไรวะเนี่ย มันระเบิดเหรอ ยิงแม่งเลยตรงนี้เอา ตรงนั้นยิงเลย อืมโอ้ยเวละ ก็โอเคขอบใจเบอร์ท่า มีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละ นี่เนี่ย อืมระเบิด อืม ยิงจังอืม อืม มาอีกสิมามามา ยิงโลด ยิงอีกเออ ยังเหลือก็ยิงเข้าไปอีกเออเรียบร้อย อ้าวเวรแล้วดิ โอเค หายตัว แล้วเก็บปืนของเรา อืม หักคอ ดูสิอ่ะเอาซอมบี้เป็นโล่หน่อยสิ อืม มา ยิงให้ร่วง ตายหมดยัง ไม่หมด ไม่มี sniper ให้เราใช้เลยนี่ นั่นน่ะ โอเค เสียเวลากับมันพอละ เอางี้เลยแล้วกัน
Shortcut, come on.
เดี๋ยว ไอ้ลูโป้มันอย่าขวาง อืมตาย มันใช่ไหม มากนะเองนี่แหละโดน เอาละเอาสมุนไพรก่อนตอนนี้ ทุลักทุเลเหลือเกินด่านนี้ ของก็ไม่ของไม่ค่อยมี อะไรเนี่ยของ special มา
Come on,
เบอร์ท่าฟื้นขึ้นมา
now. Stay alert.
ไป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 
Hold still, I fix it.
เอาละ สาดเลยเอา ยิงสาด เอาให้หมด หมดกระสุนพอดี แต่ยอมรับเลยปืนนี้ยิงเร็วแล้วก็แรงด้วย เดี๋ยว อืม จุดสี่ห้านะเว้ยปืนกระบอกเนี่ย กระสุนมีห้าสิบนัดต่อแมกกาซีน ยิงได้เลยไม่ต้องกลัวเปลือง ถอย อะไรวะ วัคซีนต้านไวรัสตรงนี้ มีระเบิดแสงอยู่ตรงนี้ โอ้ย อุ้ย เดี๋ยว เล่นอย่างนี้ใช่ไหม งั้นเราไปหามันข้างหลังมัน ง่ายๆ เก็บไปเลย ไม่ต้องยุ่งยากกับพวกมัน นี่ ตาย อืม อืม กระสุนหมด
Need to find ammo.
หมดละกระสุน เกลี้ยง
Look at this.
อืม โอ้ย เอาเอาแล้ว วิ่งไปเต็มที่นักวันนี้ อ่ะ ไปดีกว่า ทีนี้ โอ้ มีสเปรย์กระป๋องด้วย ลง หืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Hi there.
อุ้ย เวรแล้วไง เอา เชียร์แล้วไง
That really hurt.
อุ้ย ไปแล้ว เชียร์เอ้ย อืม อืม ยิงมัน เบรกออฟมาแล้ว อืม ยิงไกลๆไม่ค่อยได้ก็จริง ไหนอยู่ไหน โผล่มา อืม ยิงแล้วเลือดไหลอ่ะอันเนี้ย เอา เอาเดี๋ยว โอเค ตอนนี้เราต้องช่วยเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมา สาดไปเลยกระบอกนี้
Perfect.
ศัตรูมีไหม อ่ะเดี๋ยวหายตัวเข้าไปซุ่มก่อน โอเคเลือดไหลแล้วทีนี้ ซอมบี้จะวิ่งไปหาพวกมัน แล้วก็โดนระเบิดพังกันมาเอง ซี่อยู่ไหน อะไรวะ นั่นแคลร์เหรอ อ๋อยายแคลร์อยู่นี่เอง หนีไปซะ เรียบร้อย
Get out of the way!
โอเคไป ระเบิดอยู่นี่อ่ะ เก็บของให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ เอาละไม่น่ามีแล้วนะ มา มา ได้กระสุนเพิ่มละ เก็บระเบิดให้พร้อม ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ ทีนี้ก็ ลง กับระเบิดเพียบเลย โอ้โหเด็กแคลร์นี่ก็โอ้โห แคลร์นี่ก็วางระเบิดไปทั่วเลยเนี่ย เอารีบหนีซะถ้ายังมีโอกาสอยู่อะ
The U S government is already closing in. You're running out of time. Take care of Leon and find that little girl.
He's gotta be in here somewhere.
อืม อุ๊ยระเบิด เกือบโอเค อยู่นั่นเหรอ ตายหรือยังโอเคตายแล้ว
That's our target.
มาละลีออน ใช้ sniper ด้วย เดี๋ยว เราหายตัวเข้าไปใกล้ๆก่อน
More Spec Ops are moving in on your position. They're here to evacuate those survivors. Don't let them interfere.
อืมโดนเต็มๆเลย เดี๋ยวล่องหนก่อนแล้วกันรอให้ cooldown ล่องหนหมดก่อน ไปก่อน เข้าไปหลบที่เดิมก่อนตอนนี้ อย่าเพิ่งเสี่ยง พยายามตอดพวกมันไปเรื่อยๆ
Cover me!
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเล็งอยู่นะ กัดกูแล้วนี่ ยิงซะเออ มาอีกแล้ว ต้องให้ cooldown ของท่าล่องหน หมดก่อนละอย่างน้อย แล้วเราก็ โอ๊ย มีหลงฝูงเข้ามา ฆ่ามันก่อนเลย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เอาละไป แล้วเราก็หายตัวเข้าไป มันพังเข้าไปละ
You guys are Umbrella, huh? Then I've got something special in store for you. Here's my message.
นี่เข้าไป เราหลบแถวนี้แป๊บนึงก่อน เพราะว่าตอนนี้คือพวกซอมบี้มันก็ พวกซอมบี้มันก็พังเข้าไปแล้ว เราก็แค่รอให้พวกซอมบี้ฆ่าพวก Spec Ops ให้หมดก่อน แล้วค่อยฝ่าเข้าไปทีเดียว เข้าไปตอนนี้คือเราตายชัวร์ อยู่อยู่กลางที่โล่งแถมโดนกระสุนด้วย โอเคลีออนอยู่นั่น หลบแถวนี้ก่อนแล้ว อุ๊ย นั่นไงเห็นไหม พอมีเลือดไหลปุ๊บ มันจะไล่ตามเราตามเราทันทีเลย ไอ้พวกเนี้ย ถอยก่อน อืม อืม เข้ามา ฉากนี้มีแต่สาดกระสุนกันมันละอ้าวเห็นไหม เฮ้ย ไอ้ลีออนนี่ก็ยิงกูจัง นั่นไงมันตามเลือดเรามา พอเราเลือดไหลปุ๊บ ไอ้พวกซอมบี้จะวิ่งเข้าหาเราเลย เอาละไป นี่ไป ใช้การล่องหนระหว่างนี้แหละ บุกเข้าไปเลย ประโยชน์ของเวกเตอร์คือล่องหนได้ แล้วปีนเข้าไปเลย ไม่ต้องรอละ เรียบร้อย จับได้ละ
Where's the little girl?
Claire! Take Sherry! Get out of here!
Leon, no!
Bring that Birkin girl over here or we'll take our time with this cop.
Go!
Don't hurt him! All Right, we're coming!
Hurry it up!
Why are you doing this? For Umbrella?
เลือกเป็น
Money?
ปกป้องแล้วกัน
What's in it for you, huh?
โอเค ถ้าทางงานนี้เราต้องหักกับเพื่อนเราจริงๆแล้วล่ะ เพื่อนเราตอนนี้ยังภักดีกับอัมเบร่าอยู่สองคน ส่วนเราคือต้องปกป้องลีออนน่ะ อ่ะ เริ่มได้ละ ไหนวะ
We kill him, Umbrella doesn't need.
เล่นอะไรอยู่ฮะ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
What is this?
เชี่ยเอ้ย
It's like I did it.
เสือกนักนะนี่ เอาฉีดยาก่อน ตอนนี้ โอเค มา นี่เหรอ อืม กินซะ ยังไม่ตายเว้ย ไอ้นี่ หนังเหนียว ตาย โอเค ตายละ
The only way out of here is to negotiate.
เข้ามาดิ อ่ะ ยิงยิงยิงจึ๊ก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 เคาะเคาะมันนี่อะไร อ้าว อ๋อ กระสุนอยู่นี่
Look at this.
เจอของดี สเปกเตอร์มึงอยู่ไหน เดี๋ยว มันไปไหนวะ นี่เหรอ นี่ไง ตาย เรียบร้อย
On your feet. Get over there. Move.
Delta Team, what's your status?
The targets have been apprehended.
Eliminate them and bring us the girl.
We can do that, but first we need to renegotiate our deal.
What are you talking about?
You left us for dead, fighting your B O Ws. We want triple the original amount, and an evac chopper sent to our location immediately.
You must be out of your mind. We're not negotiating with you. Finish your mission.
Finish it yourself. Consider our contract with Umbrella terminated.
Then you can die along with Raccoon City.
We'll take our chances.
Why didn't you kill us?
You aren't the leverage we thought you were. Umbrella's turned on us already. It's time we stabbed them in the back.
What about Sherry?
Keep her. We've got other plans. Once we get out of this city, we're going to gut Umbrella from the inside out.
โอเค จบละ สรุปคือถ้าเลือกปกป้องลีออนก็บรรดาพวก ยู เอส เอส ที่โดนหักหลังพวกนี้ก็จะเตรียมตัวแว้งกัดอัมเบร่าทีหลัง แต่จริงๆแล้วมีอีกฉากหนึ่งที่เรียกว่าการฆ่าลีออนนะครับ คือง่ายๆ คือเราจะฆ่าทั้งแคลร์ทั้งลีออนทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้นก็ส่งตัวเชอรี่ให้กับอัมเบร่าอีกทีหนึ่ง ประวัติศาสตร์ของ Resident Evil ก็จะเปลี่ยนเลย แต่ไม่เกิดขึ้นแบบนั้นแน่ๆนอน เอาละ งั้นเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในเนื้อเรื่องของส่วน Spec Ops กันต่อนะครับ ในคลิปหน้าแล้วกัน แต่สำหรับคลิปนี้ก็ผมนายเลดวูฟกับรายการ Wolf Woof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ